โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะครับอยู่กันใน WarZ Server รู้แล้วอ้วนกำลังลดนะครับทุกคน อันนี้คือชื่อเซิร์ฟ WarZ นะ ก็หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยผมเพิ่งทำคลิปไปนะฮะในช่อง AXL ใครยังไม่ได้ดูก็ลองไปหาดูเอานะครับ ก็เซิร์ฟนี้เป็นแบบว่าเซิร์ฟคล้ายๆอ้วนซีแบบว่ายังไงย้อนยุคผสม roleplay ครับทุกคน Project X อะทุกคน ก็บอกเลยว่าเดี๋ยวขอบอกก่อนว่าใครตามผมมาเล่นเซิร์ฟนี้นะครับ รับเป็นเนี่ยครับผมทุกคนเซต 90 คนละ 3 เซตนะฮะพร้อมกับเซต 150 คนละ 2 เซตนะฮะก็คือได้ทั้งหมด 5 เซตนะครับผม 93 150 2 เซตนะครับพอกันแล้วผมจะแปะลิงก์กลุ่มไว้ให้ใต้คลิป ส่วนวิธีตามมาเนี่ยตั้งใจดูให้ดีนะฮะวิธีตามมาก็คือวิธีตามมาผมเนี่ยถ้าใครกดผิดปุ๊บมันจะไม่ได้รับเลยนะครับเพราะว่าเขาเช็คผ่านแฮชแท็กซึ่งวิธีตามผมมานี่คือกดแชร์ตรงนี้ครับผมกดแชร์ไปใช่ไหมพอกดแชร์เสร็จใช่ไหมครับทุกคนกดเขียนว่าแฮชแท็ก ตามพี่ยิว01นะฮะต้องเขียนอย่างนี้ให้เป๊ะเป๊ะเป๊ะนะครับผมต้องมีแฮชแท็กด้วยขึ้นสีฟ้าอย่างนี้นะครับแล้วก็ใส่ ID เราไปอย่างตัวอย่าง ID ผมก็นี่ครับผมนะแล้วก็กดแชร์ไปแค่นั้นครับผมนะก็รอแค่แอดมินให้ add นะครับผมหรือไม่ก็ถ้าไม่ได้จริงๆก็ทักมาบอกแอดมินครับผมแคปภาพที่เราแชร์แล้วแล้วเขียนถูกต้องแล้วเนี่ยลงกลุ่มไปนะครับพอกันแล้วคือผมจะแปะลิงก์กลุ่มไว้ให้ใต้คลิปนะฮะส่วนโปรโมชั่นเซิร์ฟก็วันนี้จะเปิดเร็วๆเลยแล้วกันนะครับเพราะคลิปเมื่อวานเนี่ยเราละเอียดไปแล้ววันนี้ก็ขอคร่าวๆเลยแล้วกันนะครับของในเซิร์ฟก็ประมาณนี้ทุกคนนี่นะโอเคตามนี้พอแล้ววันนี้ผมจะรีบไปหาบวกแล้วกันเพราะว่าเมื่อกี้ผมดูเซิร์ฟเนี่ยคนมันอยู่กัน10กว่าคนเลยทุกคนเซิร์ฟ safe zone อ่ะแต่ขอมาเปิดกล่องก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าของมันต้องเอาให้หมดว่ะคือของมันไม่พอกินทุกคนมาเดี๋ยวขอเปิดของก่อนแล้วกันนะครับ มาจังหวะนี้เราเปลี่ยนชื่อมาแล้วนะฮะทุกคน GC ก็ใกล้จะหมดแล้ว เอ้าเปิดของแล้วหลุดเอียงว่ะ เดี๋ยวผมได้ดูเซิร์ฟเวอร์ทุกคน ดูเซิร์ฟเวอร์นะฮะ17คนเอา17คนแล้วนะครับโหคนเยอะนะฮะวันนี้ค่ะเวลาประมาณเวลาเท่ากับเมื่อวานเลยนะครับแต่คนเยอะกว่าเดิมมากเลยนะฮะเดี๋ยวขอไปเซิร์ฟหาเซิร์ฟก่อนหาเซิร์ฟก่อนเปิดกล่องก่อนผมจะเปิดให้หมดก่อนแล้วกันนะครับไม่ใช่ให้หมดลิ้นพันเลยว่ะ ก็บอกเลยว่าถ้าพูดแบบว่าลนๆหน่อยก็ขออภัยด้วยแล้วกันครับพอดีมันรีบและอย่างหนึ่งเป็นร้อนในด้วยนะฮะ และอย่างหนึ่งที่ผมไปบอกคือคลิปนี้แบบว่าเปิดกล่องยังไม่จุใจเดี๋ยวผมจะหาว่างๆสักคลิปหนึ่งอ่ะผมจะเปิดกล่องให้ดูแบบจุใจเลยนะครับว่าได้ของอะไรยังไงบ้างนะแต่วันนี้คือเรามาเน้นยิงนะครับขอก่อนเสือเพิ่งเปิดรู้สึกว่าจีเนียสก็มาทำคลิปนะ2วันแล้วมา stream อ่ะไม่รู้ว่ามากี่วันนะแต่ป๋าตังไม่บอกผมอ่ะพี่ตังเขาไม่ได้บอกผมว่าจีเนียสมาถ้าบอกว่าจีเนียสมาคำเดียวเท่านั้นแหละบอกเลยว่าคำเดียวแหละขอแค่คำเดียวผมล่าแน่นอนทุกคนก็ใครรอไม่ได้ดูผมล่าจีเนียสผมขออภัยด้วยจริงๆเพราะว่า ผมก็ผิดหวังเหมือนกันเพราะว่า ป่าไม่บอกผมอ่ะ2วันแล้วน่าจะลืมนะตั้งแต่เมื่อวานที่ผมทำคลิปก็ไม่บอกวันนี้เขาก็ stream ก็ไม่บอกผมผิดหวังอะครับป่าจะเก็บสาวไว้คนเดียวอย่างนี้ไม่ได้ป่านะครับต้องบอกผมด้วย ยังดีนะผมแอสแซมเขายังมาบอกผมว่า จีเน็ตก็ stream นะฮะชักผ้าหมดชักโทษ อารมณ์มันร้อนเมื่อวานเราเจอแก๊งล่อซื้อไปวันนี้บอกเลยว่าผมจะจริงจังผมจะไม่ประมาทผมจะไม่ยอมแตกง่ายๆคลิปนี้เมื่อวานแจกแดงมาเซตหนึ่งนะฮะแจกแบบว่าโดนลุมสามอะครับ มึงจะชักทั้งวันเลยไหมฮะ มึงจะร้องให้กูฟังทั้งวันเลยไหม เออก็ดีใจมึงด้วยที่ร้องให้กูฟังเนี่ยดีใจด้วยนะเออเพราะมาก <laughs> ดีใจกับมึงด้วยแล้วกันเพื่อน <laughs> ชักให้กูฟังเฉยเลยวันนี้ขอหนึ่งหนึ่งยังไม่อยากดวลครับดวลไปก็ชนะ <laughs> ปากยังแซบนะเมื่อวานยังมึงจะแตกอยู่เลย แต่ขอไป safe zone โนเนียโนเนียนะครับเพราะว่าคิดถึงสมัยล่อซื้อสมัยก่อนน่ะ safe zone เกาะครับที่แบบว่าล่อซื้อกันเยอะๆที่มงหมื่นพันแตกกันเต็มมาครับมาของแล้วก็ค่อนข้างพร้อมพอสมควรเลยลองซื้อของดีว่ามันใส่จำนวนได้เหมือนแต่ก่อนไหมนะ สบายให้ผมซื้อของใส่จำนวนได้เหมือนแต่ก่อนเลยนะครับโอเคโอเค สบายสบายโอ้ผู้เห็น GC ครับ GC หมด หรือ 2,000 GC นะฮะเรา GC น้อยนะครับเดี๋ยวค่อยขอพี่ตังเพิ่มแล้วกันเนื่องจากว่าใช้เปลี่ยนชื่อหมดนะครับทุกคนปะจังหวะนี้เราไปเซิร์ฟเวอร์ธรรมดาเลยแล้วกันนะครับ เหลือ15คนแล้วแสดงว่าแตกกันไป2ตัวนะครับลงไปครับผมมาดูกันว่าเล่นเซตอะไรกันบ้างนะครับเด็กๆพวกนี้ เฮ้ยได้เวลาล่อซื้ออีกแล้วว่ะ แต่มันไม่เหมือนแต่ก่อนละก่อนถ้ามีแดงตบนี่น้อยคนจะตบกูได้นะเพราะกูใส่98เดี๋ยวนี้คือไม่มี98แล้วคนมีดงมีแดงกันเยอะนะพวกคนเติม โอ้โหบอกเลยว่าเฮียตึงปีเฮียตึงปีนะครับ
ไม่รู้ว่า
มันเล่นเซตอะไรกันนะครับ
มันก็แตกไปนานแล้ว
มันเล่นเซตอะไรกันนะครับทุกคน โอ้ ผมลองขอไปดูเชิง ก่อนนะขอไปซองหมอกนะขอไปซองหมอกนิดนึงนะฮะมา อุ้ยอุ้ยกระเป๋า แลกระเป๋าแล มาลุมใครอ่ะใครลุมจะได้กันนะเพื่อนมาหน้าไม้มาแล้วจ้ะ หน้าไม้มาแล้วจ้ะ โอ้โหตายนะครับ เล่นแดง9595กันเลยว่ะท่านผู้ชม เฮ้ยมันน่าเอาอ่ะทุกคนสงครามหมื่นอย่างเงี้ยทุกคนมันต้องเอาแล้วว่ะทุกคนผมว่านะสงครามหมื่นแล้วป่ะเอาป่ะเอาป่ะเอาป่ะปลอมไก่แล้วใส่หมื่นเอาป่ะเอาป่ะ เอาไงดี เหมือนเจอพลังเอาทุกคนปลอมไก่ใส่หมื่นตบเลยไหมเอาไหมเอาไหมตบเลยไหมเอาไหม ซึ่งวันนี้ผมจะทำการเล่นปืนปืนหนึ่งทุกคนซึ่งในเมื่อวานเนี่ยผมรู้สึกว่าผมกดเพชรแล้วตอนแรกไม่มีเพชรเว้ยแต่พอออกหน้าเซิร์ฟมามีเพชรหรือผมตาฝาดไปไม่รู้นะผมเลยขออภัยด้วยแล้วกันที่ผมไม่ได้เล่นปืนพอแล้ววันนี้ผมจะเอาเป็น
เฮ้ยเฮียมันก็ทำเป็นยิงกันไม่ตายไปงั้นแหละ
พวกกันหมดทุกคนว่ามันเหลี่ยมนะทุกคนจริง มันเหลี่ยมกันพวกนี้มันเหลี่ยมกันนะฮะ บ้าเปล่า มันตอแหลกันมันปากตอแหลกันเยอะนะนี่ผมลูกซองผมเน้นตบหน้าเซฟแล้วนะฮะผมเน้นตบหน้าเซฟแล้วกันทุกคนมา
เหี้ยมันใจดีเขียว
อิ่มกับเซ็ตอีกไอ้สัตว์อิ่มกับเซ็ต
เฮีย
โอ้โหถ้ามึงมี95 95เดี๋ยวมึงจะรู้ว่ามันถึงขนาดไหนกูบอกให้
10 วอหาซื้อของครับ10วอหาซื้อของ
มันปั๊มเต็มร้อยอ่ะมันรีน้อยมัน
ผมจะแกล้งตอแหลมันอีกทีตอแหลแผนซ้อนแผนนะครับคือ
นี่ขอทอง
เราใส่กระเป๋าหมีดิแล้วก็ผมจะทำการเอาเซตนี้มาล่อซื้อมันทุกคน
เอ้ยมันยังกระโดดกูมันยังกระโดดกู
นี่ล่อซื้อ แล้วก็ถือปืนนี้เป็นไงตอแหลปะล่ะ
สวยสวย สวย
คือตอแหลเก่งอะครับถ้ามันคิดว่าผมเอาหมีรอตบอะไรอย่างงี้แต่จริงคือกูมีมากกว่าหมีอัคคาบันเจอ
วะ
อัคคาบันก็มานะมึงอยู่แฮร์รี่พอตเตอร์หรือเปล่า อัคคาบันเฉยนะครับ ตอนนี้ก็คือรอเลยครับผมรอซื้อแล้วก็เก็บหมีไป
ใครมันจะตายก่อนกันวะ
มันรอซื้อผมว่ามันรอซื้อทุกคนไอ้พวกนี้มันเหลี่ยมมันล่อซื้อกันนะครับมันล่อซื้อกัน ลูกซองนี่ใช้แม็กเอดำใช่ป่ะแม็ก ซื้อ
มันลดนะมันเยอะมันลดนะลดเลยนะเนี่ยลดครึ่งตัวแล้วเมื่อกี้
ลดครึ่งตัวเลยนะ
ที่ว่าไปฟันนะดูดีๆดิ
โห มันใช้แม็กเอดำทองใช่ไหมทุกคนผมขอซื้อก่อนนะ
ไอ้
เอดำทองนะเอนี่เรามีเพชรละหนึ่งเนี่ยแล้วพออย่างนี้เพชรผมติดลบอ่ะอ้าวโหเล่นไม่ได้เลยอ่ะอะไรวะ
แต่จะคุยของ
เป็นไรไม่รู้อ่ะทุกคนเพชรผมเหมือนบั๊กอ่ะต้องออกไปหน้าตัวละครเพราะผมว่าเดี๋ยวลองออกไปหน้าตัวละครดิเป็นไรวะเซ็งเลยคนจะเล่นซะหน่อย เมื่อวานผมเป็นอย่างนี้แหละทุกคนกดซื้อเพชรไม่ได้นะ
มันหลอกไอ้เหี้ยมันแค่เตะเขาครั้งแค่นั้นแหละ
มันบั๊กปะวะ ผมว่าทุกคน เพชรบั๊กหรือเปล่าต้องซื้อหน้าเซิร์ฟหรือเปล่านะครับเนี่ยมี 1,000 เพชรนะ สงสัยว่าต้องซื้อเฉพาะหน้าเซิร์ฟหรือเปล่านะลองซื้อไปสัก เผื่ออนาคตได้30 แม็ก โอเคซื้อละนะครับมาเจอกันแล้วจะรู้สึกนะแล้วมึงจะรู้สึกไปครับผม แต่ถ้าโซนมันยังไม่แบบไม่ไหวจริงก็อาจจะต้องไปหนึ่งๆแต่ผมว่าคลิปนี้ผมอาจจะแตกแล้วก็เป็นการแจกของไปแล้วกัน แต่ไม่จะแตกเลยเพราะจะเป็นการแจกของให้พวกที่มันมีอยู่แล้วไงถ้าแจกหน้าเซฟดีกว่า
มึงเจอกูแน่
เฮ้ยโปรจะลงมึงเจอกูแน่เลยวะ
ยาแป๊บ หิว
อุ้ยที่โดยังสูงตัวเช่านะครับ เอาไปซักผมว่า9แม็กพอเลขสวยครับใช้ไม่หมดด้วยเผื่อ9แม็กแกใช้ไม่หมดด้วยนะครับเลขสวย
กูรู้แล้ว
นี่มันมีคนจ้องผมคนหนึ่งไว้ทุกคนมีคนจ้องผมคนหนึ่งไว้แบบว่าเฮ้ยไอคนนี้มีของรอนะครับ เชื่อผมดิมันมีคนจ้องผมอยู่
เจ็บจังเลยสูตรนี้ไม่โคตรสว่างและกูบอกไว้เลย
เอาวะยังไงเอ่ยจะมีใครเปิดประเด็นหรือเปล่า ผมขอหน้าเซฟนะขอแค่ออกมานิดนึงพอกูลูกซองซัดเลยอ่ะซอง20,000ซัดเลยครับพูดแค่นั้นแหละนะ ไปออกไปลึกครับออกไปกูโดนล่อซื้อดิครับอย่างพวกเมื่อกี้ เวียดแดงบ้าไล่ตบหน้าไม้ไม่แตก2 รุม 1เนี่ยนะประเด็น อันนะตัวเปล่าปะนะ
ยิงดิ
เฮ้ยไปโนดอกปัน
ไปโดดรอปกันเอาชวนไปโนดรอปเฉย
กูโหดจังวะ
กูโหดจังวะโอ้โห
ยิงเปล่า
ใช่ปะ
เลดี้โก อุ้ยแม็กจ้าอย่ายิงกูเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยควรอย่ายิง
โอ้ปืนเบี้ยวจังวะ
<laughs> ปืนเบี้ยวจังวะบวกหนึ่งว่ะ
ไปมึงตาย
วะ
เดี๋ยวนี้เอเวิร์ดมันแต่ก่อนแล้วมันยิงยากลงมอดเลยนะ
เฉยตายไม่โดนเลย
ใช่ปะ
มันแต่ก่อนเลยครับเอาปืนยิงยากๆมานะครับ
เออไอ้ตายเฉย ดูครั้งนี้กูไม่แตะหรอกมึงดีกว่าบอกเลย
โอ้ยยังไงดีเนาะ
คนนี้แหละ
ออกไปเชื่อทุกคนเชื่อผมดิไอ้แค่นี้มีพวกผมพูดเลยไม่ได้อยู่คนเดียวนะฮะ ไม่เชื่อใช่ปะ ดูชื่อแป๊บ ลองตี้ดูนะโชกุนเอ้ยไม่มีตี้ว่ะโชกุน โชกุนโชกุน <laughs> ไอ้เหี้ยมันก็มายืนแอคกันอยู่10 กว่าคนเนี่ยที่จะทำอะไรกันวะ
ไอ้ที่นั่นที่มันยิงกูมาแต่ตัวเข็มขัดแล้วหัวปีศาจหัวเหี้ยไม่รู้
ตัวขัดหัวปีศาจนี่กูว่าแล้วมีของโชกุน
มันโปรยิงหัวไม่
เอาแล้ว
หัวมีน้ำตาลนะหาแลกตัวมีใครมีให้กูแลกไหมวะ
จะแตกเลย
โอ้โชกุนโชกุนมีของนะ
ยัดตู้ละกัน
จ๊ะ
ของจริงก็ได้
อันนี้ตู้มันเหรอ
ลง
ลองดูตู้นี้ตู้ราคาไหร่ตู้อะ
อิ่มอีกแล้วว่ะ
ตู้มีขายไหมหรือตู้เติมได้เหรอตู้อ๋อตู้เติมได้ป่ะทุกคนใช่ป่ะไม่ไหนอะตู้มาจากไหนอะ
สวยไม่อิ่มเลยอ่ะ
ใครมีตัวน้ำตาลใครมีน้ำตาลแลกบ้างวะหัวมีน้ำตาลแลก
<laughs> ตู้ฟาร์มได้หรือยังไงวะ หัวมีน้ำตาล
เก็บเสร็จแล้วละกัน
ผมว่ามีใครออกหรอทุกคนผมว่าไปเซิร์ฟอื่นดีกว่าทุกคนท่านผมไปเซิร์ฟอื่นดีกว่า มาเซิร์ฟโซนไม่ได้อะไรเลยอ่ะยังไม่โดนเหมือนแต่ก่อนอันนี้คือคนยังไม่ค่อยมีของไงมันเลยไม่ค่อยกล้าออกกันเยอะนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะไอเบียแดงกับเวทม่วงพวกนี้มันมาตบจนแบบว่าคนมันไม่กล้าออกหรือเปล่าวะผมว่าแหละทุกคนตอนแรกมีตั้ง17คนนะ ไม่เป็นไรถือว่ามาดูเชิงแล้วกันนะครับมาให้ดูท่านผู้ชมดูบรรยากาศเก่าๆกับด่านเก่าๆ 1-1กูว่าต้องมา1-1แล้วมั้งรอซื้ออีกแล้วกูว่ารอซื้ออีกแล้วเมื่อกี้2-2นะ อยู่กันอีกแล้วนะเหลี่ยมปัดปัดนะผมว่าเลย ผมต้อง1-1เท่านั้นนะครับทุกคนไป2-2ไงกูโดนล่อซื้อเนี่ยมันคือมึงเป็นพื้นที่ไว้ให้อ่ะนะ จริง ลอง1-1แล้วกันนะครับ โนดอปไปมันไม่ค่อยมีกำลังใจเล่นนะครับเพราะเซตมันเท่ากันหมดเลยอ่ะกูไม่รู้กูทำเพื่ออะไรอ่ะ <laughs> ผมไม่รู้ว่าผมต้องทำยังไงครับถ้าไปโนดอปเนี่ย ว่างั้นเราไป1-1กันแหละทุกคนผมลงไปรอเลยแล้วกันนะครับผมว่าลงไปรอ13ต้องมีคนมาเชื่อผมดิต้องมีคนมาแน่นอน มาแน่นอนพ่อก็มา พ่อก็มาแม่ก็มาแน่นอนเชื่อกูดิแล้วผมจะเอาลูกซองวันนี้ผมล่อซื้อเต็มพิกัดอะเต็มระบบอะวันนี้คือวันว่างๆครับ <laughs> เกี่ยวที่อะไรเนี่ยปะ เนี่ยฮะมาครับ มาจ้า มาจ้าแม็ก VSS ต้องซื้ออีกแล้วลืมกดซื้อแม็กหน้าคลังครับ GC ใกล้หมดแล้วด้วย มาครับมาครับ เดี๋ยวก็มีคนลงมาให้ผมดิ เพราะบางทีเวลารอคนลงไม่ลงนะแต่พอลงมาแล้วไม่อยากให้ลงมันก็ลงมาเหมือนตอนผมเปิดกล่องตอนต้นคลิปอะ มาทำไมแม่ง
โอ้พี่ผมไปโดนตบมา
โดนตบมาแล้วไงอะบอก
ทำไมอย่างนี้ได้ล่ะ ของก็หมดแล้ว
ของก็หมดแล้ว มาเทสเซตดูดีกว่ามา ของมันมีเล่นละวันนี้ผมขอเกณฑ์หน่อยแล้วกันนะครับ มานี่มานี่แกล้งกลัวแกล้งกลัวกลับมาก่อนมาเทสเซตดูก่อน
เล่นกันดีไปครับผมจะเล่นไหมเหรอ
ว่ามีของแน่นอนเลยพวกเนี้ยไอ้ที่นี่มีของแน่นอนเลย มึงตบเป็นคนหรือเปล่ากูถามจริง มึงตบเป็นคนหรือเปล่ากูถามจริงฮะ ตบมาตบกลับไม่โกงนะ
ไม่เป็นไร
หน้าสะบัดไปเด้
หัวไม่เดียวพอไม่ต้องทอนนะก็คือตบมาตบกลับ ก็คือเองไม่ใส่หัวหรือเปล่าฮะ ไม่ได้ใส่หัวไม่ได้แตกทุกคนไอ้นี่ไม่ได้ใส่หัว <laughs> มึงไม่ใส่หัวมึงเอ๋อเปล่าวะกูถามจริงเหอะ มันไม่ใส่หัวทุกคน <laughs> กูก็ว่า headshot ไม่ได้แตกเอ้ยอันนี้ก็หัวดีกว่าวิ่งจะแสดงว่าซองหมื่นแรงมากนะเอามาใส่หัวอยู่นึกว่าเปล่านะทุกคน เรียบร้อยครับอิ่มอ่ะ300แตกครับ300กับเซ็ต150บอกแล้วยังไงมาเล่นเหลี่ยมกับข้าเองมาแบบคือมาเองแบบล่อซื้อเองไม่เนียนเลยนี่คือการล่อซื้อในยุคสมัยไอ้อ้วนตอนนี้คือแบบเหมือนสมัยก่อนๆแหละที่แบบคนล่อซื้อยังไม่ค่อยเป็นกันถ้าเป็นไอ้อ้วนก่อนปิดนี่คือล่อซื้อกันแบบว่าแนบแยบยนมากแต่นี่คือแบบว่าล่อซื้อไม่เนียนเลยนะ บอกเลยว่าล่อซื้อยังไม่เนียนว่ะบอกเลยว่าไม่เนียนนะ อีเหี้ยข้าวเกินจะล่อซื้อตบกู ผมสู้อยู่แล้วเพราะเซ็ตเท่ากันก็มีแค่นี้ไงแล้วปืนโกงสุดก็เวทแดงซึ่งผมเตรียมใจเจอเวทแดงแล้วเอาปืนลูกซองมาชาร์จระยะใกล้ ไม่เอาไม่เล่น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 นี่ล่อซื้อวันนี้กูเร็ววันนี้ขอเร็วสักวันเถอะวะเมื่อวานโดนล่อซื้อวันนี้ล่อซื้อกลับนะครับ แต่คนเมื่อกี้คือเหลี่ยมมากเลยแต่ปืน300แตกก็ใครไอคนที่ดูคลิปแตกไปก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ไม่มีเหรอ ไม่มีก็ออกมาแตกซะ ไม่มีก็ออกมาแตกซะ <laughs> ไม่มีก็ออกมาแตกซะนะ คิดแต่ไม่ถึงคิดแต่ไม่ถึงเธอ เธอรู้บ้างไหม
ง่วงหรือไงครับ
ความคิดถึงของเรานั้นมันเท่ากันหรือเปล่าตอนนี้เราคนใหม่นะครับเฮ้ยแปดร้ายกับ YN <laughs> สะใจที่ตกคนแรกมาแม่งได้300เลยเว้ยดูดิทุกคน <laughs> ดูดิจะพ้นลงกลุ่มไหมเจอเหลี่ยมตบอะค่ะแบทมินไม่ใช่โทษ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  อันนี้คือตามที่ยิวไม่ใช่ตามที่ยิวตามพี่ยิวพี่ตั้งเขาบอกให้ผมแฮชแท็กว่าตามพี่ยิวนะฮะไม่ใช่ตามที่ยิวนะจริงๆ คือทำผิดเนี่ยต้องตามพี่ยิว01แอดมินคนนี้ใครเนี่ยแอดมินโอแอดมินโพสผิดนะครับเด็กเข้าใจผิดหมดต้องแฮชแท็กตามพี่ยิวนะฮะไม่ใช่ตามที่ยิวเนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดูวิธีหาของเขาอะเขาทำยังไงทำจังไดนะผมหาให้ดู เนี่ยครับเขาหากันอย่างนี้ทุกคนเนี่ยเห็นไหม แล้วเขาก็จะได้ add จากก๊อป ID add น้องคนนี้ add ของให้เลยก๊อป ID add ของให้เลยอะไรเงี้ยเห็นไหมเขาทำอย่างนี้นะครับทุกคนเขาทำอย่างนี้นะเข้าใจไหมต้องตามพี่ยู01ถ้าเองพิมพ์ผิดนิดเดียวคือไม่ได้นะอดนะอดแดกนะ เราดูดีว่ามีคนทำผิดหรือเปล่านะมีคนทำผิดหรือเปล่า ไม่มีคนทำผิดก็ดีถือว่าทำเก่งครับน่ารักนะฮะเก่งกันทุกคนเลย เอาเข้ามาดิสไอสัตว์นี้ เป็นอะไรวะเนี่ยเฮ้ย เอาเฮ้ย เอา แค่เนี้ย คือเห็นตัวละครเช้าปุ๊บออกปั๊บเลยว่างั้น โอ้ตายตายตายรอเซิร์ฟรอแคมรออยู่นี่ดีกว่านะครับ <laughs> อยากเจอเซตเหมือนกันอยากเจอหมื่นล่อซื้อหมื่นเหมือนกันนะทุกคนจะวัดบ้างนะขอวัดบ้างเหอะนะจริงๆ โอ้แม่งคอแห้งเอ้ยน้ำก็ไม่ได้เอามา <laughs> โอ้ยโอ้ยจะมีใครมาไม่ว่าเดี๋ยวผมรออีกสักแป๊บนึงแล้วกันนะครับถ้าไม่มีคนมาผมจะผจญภัยละจะเผชิญโชคละจะลุมล่านะครับทุกคนเดี๋ยวขอดูปืน damage ปืนนี้ดิ แรง95 95คูณ8เท่าไหร่98เท่าไหร่919 2 เอา2 18 93 27 94 36 95 45 96 54 97 63 98 72ประมาณ760อะ damage ลูกซองอะครับก็คือแรงเกือบเท่าเวทแดงเวทแดง800นะ เพราะมัน95ใช่ป่ะลองดูว่าสมองผมคิดเร็วจริงหรือเปล่านะครับลองดูดิอ่ะ95คูณ8 760เป็นไงโอ้สมองไอยูมันก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหผมนี่แม่งก็อัจฉริยะเหมือนกัน ไม่แกคุยก็อันดับหนึ่งของสายชั้นนะครับ <laughs> อันนี้เรื่องจริงนะอันนี้ผมไม่ได้โม้ทุกคนที่ผมแบบว่าขี้โมขี้โมลิ้นมันพันอะไรอย่างเงี้ยผมที่หนึ่งในแผนกนะผมเรียนอะ เรียนสาขาคอมอะครับ <laughs> อันนี้คือว่างต้องมานั่งโม้วิชาการเรียนกูเลยเนี่ย ก็ไปมันเป็นการสอนไงว่าน้องๆติดเกมได้แต่อย่าละทิ้งการเรียนครับผมก็เห็นผมอย่างนี้นะพูดตรงๆนะเรียนหลับๆกูหลับกูบอกเลยกูแอบหลับบ่อยมากแต่พอเวลากูตื่นมากูก็ไล่เคลียร์งานไงกูแบบ ผมก็ได้ที่หนึ่งของสายชั้นมาตลอดอะครับอันนี้พูดจริงนะอันนี้ไม่ได้โมอันนี้ไม่ได้โมอันนี้ไม่ได้โมลองไปหา search ประวัติผมได้นะเรียนสุดไล่ขิงอะครับ เนี่ยได้ข้อคิดเฉยสาระเฉย
เมพเจ้าจุติเซิร์ฟ
สาระเฉยเย็ดแค่ ป้อคิงหยังเข้ามาแล้วคิงออกนี่บักห่าเอ้ยหากินตับ เข้าแล้วออกเข้าแล้วออกนะครับ มันจะเล่นหรือเปล่าแค่นั้นแหละ โอ้โหนี่ผมไม่ได้เจอใครเลยฮะ สงสัยถ้าไม่ได้เจอจริงคงต้องออกไปตบหน้า safe zone นะครับวันนี้11 คนแล้ว safe zone มันไม่มันละถ้าตบอย่างนั้นอ่ะเซิร์ฟ2เต็ม2-2ไม่ไปให้นอน2-2เขาเป็นว่างอย่างเงี้ยผมว่าอาจจะมา3คนนะถ้ารอแบบว่ารอเหยื่อผู้โชคร้ายนะครับ ว่างแล้วเซิร์ฟหนึ่งครับเซิร์ฟ5ครับผมไป เดี๋ยวขอรับอีกสักรอบหนึ่งถ้ายังไม่ได้เซ็ต
เกลียนจู่โจม
สักเซตหนึ่งนะผมจะไปไอดีละไปเขาเรียกว่าอะไรนะไปเซิร์ฟ จะไปเซิร์ฟ safe zone ละแล้วก็ไประเบิดเลยนะครับระเบิดใส่แม่งเลย เฮ้ยเอาแค่ปืนเองเหรอเฮ้ยเอาแค่ปืนเองเหรอ ไอ้บ้าเอาแค่ปืนเองเหรอ ถ้ามันเอาของหลายอย่างมันจะเป็นอย่างนี้ไหมเหรอถ้าของหลายอย่างมันเป็นอย่างนี้ไหมเหรอเนี่ย อ้าวไม่ใช่โอเคเป็นเหมือนกันแต่ถ้าเราเก็บของอะ ของเข้ามา อ๋อ ถ้าเอาเซตเข้ามา เฮ้ยเทดูก่อน เทดูก่อน กูว่านี่รอซื้อผมไม่นอนเมื่อกี้มันเอาของมาเอาของไม่รู้ว่ะ แกล้งกลัวแกล้งกลัว ส่งความคิดถึงไป ความเหลี่ยมไม่เข้าใครออกใครนะใครโดนผมล่อซื้อไปก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะถือว่าเป็นตาม something แล้วแต่ตามยถากรรมแล้วกันนะครับทุกคน อันนี้มีของยิงหัวไม่แตกอันนี้มีของยิงหัวไม่แตกอันนี้มีของ ปะวะหรือมันบักวะ เราเป็นลูกกระสุนที่เป็นหมดเป็นหมดเป็นหมดหมดหมดเม็ดเดียวอย่างนี้เสียงน่าจะหนักแน่นกว่านะครับ
ตัวมาลีขี้ฟัน
โอ้โหน่าสงสารเขานะครับ <laughs> โคตรเลวเลยกูขออภัยด้วยน้องพี่ขอโทษเอาของตามพี่มาจะเจอพี่ตบอย่าน้องพี่ขอโทษเองด้วยน้องเอ้ยโดยอัศเดิมนั้นพี่ก็อยากทำอยู่แล้ว <laughs> ไม่ใช่ดิต้องบอกว่าโดยเดิมนี้พี่ไม่อยากทำเลยนะจริงๆโอ้โหเสียใจว่ะ <laughs> นี่ขนาดเสียใจนะคงสำนึกผิดไหมเนี่ยกู <laughs> ไปครับผมไปอิ่มมาครับวันนี้ก็ได้300มา1กระบอกแล้วก็เซ็ต150กับเซ็ต50นะฮะ จำนวน1เซตกับ1กระบอกไอ้รอบที่แล้วนะครับก็เดี๋ยวเราลองขอไปสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับชื่อกูนี่น่าจะเป็นแบบที่เรื่องเรือหรือเปล่าตอนนี้นะชื่อผมนี่เป็นที่เรื่องเรือหรือเปล่าไปเซิร์ฟ4ครับผม <laughs> เหลี่ยมจัดนะครับวันนี้คือตบทั้งเซิร์ฟเดี๋ยวคลิปหน้าไปหา
ไอ้อ้วนบุก
safe zone safe zone ตอนนี้คือแบบว่าเหมือนแบบ มันซาซาไปแล้วว่ามันเจอของตึงไปอ่ะ มันเจอของตึงตบไปคนเลยไม่ค่อยกล้าออกกันนะครับก็เลยไม่ได้ตบแบบโนเนียนโนเนียนนุ่มดับนุ่มดับอะครับ เฮ้ยมาหน่อยเฮ้ย เล่นมาเนี่ยอยากตบจังเลยว่าคนนี้มีของครับทุกคน มาละวันนี้รอบนี้ไอฉลามบุกพี่เอ้ยไม่ใช่ฉลามดิมังกรมังกรผมมันจะได้นี่ละลุยหน่อย แม็กมาไม่ใช่มังกรดิซาลาแมนเดอร์ปะ ซาลาแมนเดอร์ไฟเล่นหรือเปล่าเฮ้ย นั่นนี่อาจจะมองได้ห่างตาด้วยแบบแก้มยืนแกล้งยืนนิ่งเพราะกลัวบารมีผมอะไรเงี้ยกลัวว่าผมจะล่อซื้อหรือเปล่า หรือมึงเก่งกับตัวละครธรรมดาวะ โอ้อะไรปะ ผมว่ามันน่าจะเก่งกับตัวละครธรรมดาทุกคนพักก่อนไปผมขอไปอะ safe zone ปิดท้ายก็ได้ไปดูว่าสถานการณ์มันพอได้ตบไหมก็อาจจะออกไปตกสักแป๊บนึงแล้วกันนะครับ แล้วก็อาจจะเอาของไปแจกมานะครับเมื่อกี้เอาของกำไรไปแจกดีกว่าไหมเอาไหมเอาไหมไปแจกเราไม่เอาเราหาคลิปไว้แจกคลิปเดียวคลิปไปดีกว่าระหว่างนี้ผมก็หาของไว้ก่อนก็รอท่านผู้ชมที่ยังแบบว่าน้องๆเพื่อนๆพี่ๆที่ยังไม่ได้เข้าเซิร์ฟมารีบเข้ามานะครับผมจะมีคลิปแจกของแน่นอน ของจากที่ผมยิงด้วยแล้วก็ของจากเปิดกล่องแล้วก็ของจากที่พี่ตังให้มาโปรโมชั่นด้วยนะครับ บอกเลยว่าแจกแน่ๆครับ รอเลยแจกถ้าแจกก็จะแจกผมถ้าผมแจกก็แจก safe zone นี่แหละครับก็แจก safe zone นี่แหละครับนะ
เฮ้ย
ความคิดถึงแล้ว แค่
เฮ้ยกูขอยิงดิพี่กูขอ
ตัดตัวไม่เข้าเลยตัวเข้าคนถึกอ่ะ
ตีทุกคนนะครับตีทุกคนนะครับก็ตีทุกคนนะครับ
ยิงพี่ ใครเนี่ยใครตีมาวะ
ตีทุกคนนะครับ
ไอ้นี่ตัวนี้ปะตัวนี้ปะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอกี้โดนกูต่อไปโอกี้โอกี้มันรู้งานโอกี้รู้งานนะโอกี้โอกี้โดนต่อไปนะ
เอาเคสมาดีเลย
โอกี้มันรู้งานนะโอกี้โดนต่อไปโอกี้รู้งานนะ
ไอ้เหี้ยขายม่วงไม่เอาสักที
ขายผมดิ20
แขนกูได้แดงมันอย่างเยอะเลยไอ้เหี้ย
งบร้อยวอล
ไม่ได้พูด
มาดิ
อ๋อเหี้ยแต่
ทำไมแขนไม่ลงกันวะ
เฮ้ยอยากเก็บปืนให้คุมให้หน่อย
คนจริงไม่พูดมาก
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
หัวหายว่ะ
เหี้ยเล่นเส้นไหลวะเล่นเส้นไหลวะไอ้เหี้ย
หัวอยู่หัวอยู่ หัวอยู่
หลังหลังสีชมพู สีชมพูอยู่หลัง
พอดีกว่าทุกคนก็โอเค โอเคก็สำหรับวันนี้นะครับก็
เจ็ด 93 แน่เลยว่ะ
300 300 300ป้าพอดี
ดูจากทรง
ได้ไม่ 300
หัวมันเลย
ได้ 300มาสรุปคือ1กระบอกนะครับ แล้วก็เซต150หัวตัว1อันแล้วก็1เซตเต็มๆนะก็อิ่มว่ะวันนี้คืออิ่มนะครับโอเคก็ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยละกันนะครับ อยากดูต่อไปก็ฝากกดติดตามด้วยเพราะอะไรคลิปนี้ขอจากไปพอดีใครโดนผมตบไปก็ขออภัยด้วยละกันถือว่าเป็นการเตือนเพราะว่า ไอ้อ้วนซีเนี่ยถ้าใครเคยเล่นสมัยก่อนเนี่ยมันล่อซื้อกันเต็มๆยิ่งกว่าผมอีกมันจะหนักหน่วงกว่านี้คือแบบว่าออกไปกันหน้าข้างนอกยิงกันแบบยิงกันให้แตกอะแล้วล่อให้พวกแบบเซตใหญ่ๆออกแล้วมันก็ตบกันยิ่งกว่านี้อีกนะเพราะว่าพอกันแล้วอันนี้คือแบบว่าเด็กๆเลยเนี่ยอันแทบไม่ได้ล่อตบอะไรสักอย่างเนี่ยคือมันห้าวกันเองครับแบบว่าไม่คิดว่าจะเจอหมื่นมั้งนะครับก็เจอเข้าไปนะโอเค เป็นการตักเตือนส่วนเซตเนี่ยผมก็อย่างที่บอกไปจะดองเซตไว้เยอะแล้วค่อยไปหาแจกเอาละกันนะครับพอกันแล้วลิงก์กลุ่มใต้คลิปนะฮะอย่าลืมทำตามวิธีตามมาให้ถูกต้องแล้วกันเด้อไปแล้วทุกคนเจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่ดูจนจบครับบ๊ายบาย